โอ้สบายดีทุกคนมื่อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านคุณตาเนาะห้อมสีทุกคนเฮาเข้ามาบ้านคุณตาทุนนะ่งตุงม่มหมาหอมลมๆเลยตัวนี้มีตึกกำลังก่อสร้างเนาะทุกคนฮองแฮมห้อมนี่เฮาก็บ่ได้เคยเข้ามาเลยทุกคนเข้ามาข้างนี้เนาะทุกคนออกไปนี่ก็จะไปซอดใส่ถนนสุพรรณหงษ์ เข้ามาก็าสิบประมาณนี้ทุกคนนนะ้ำตรงนี้เนาะตึกข้าเจ้ากำลังก่อสร้างโอ้หลายซันเลยโรงแรมเนาะนี่บ้านเงินข้าเจ้าอยู่นี่โอ้อันนี้ต้นไม้ข้าเจ้าปล่อยน้ำวันนี้หดเป็นมูลแบบนี้เลยอืมกำแพงหัวข้าเจ้าใสา่ อนนโอ้ปินมุลปานฝุดเนาะถือกองน้ำเป็นไอปันคือฝนฝอยเลยนะน,นี่กำลังสร้างเลย เป็นเพือนซงหลังเลยนนี่เป็นห้องการปกรครองบ้านคุณตาท่องอ่อนนี้ไปนัดนนึงนะอ้อว่านนี้กับแพงกบมีอ่อนนี้ไปนัดนนึงก็จะซอดใส่ถนนสุพรรณวงศ์ทุกคดเมืองสีโคตรตะบองตลอดหมือนกันมีมีา้าน นนะจอดประตูเล็กประตูะตัวเลื่อนนะบ้านสุดตาห้อมทอดใส่ถนนสุภาณวงแลบวันนี้แทนทางก็จะมีแบบนี้รถหลายที่ขุดงามแรงมาแล้วนี่มีบริษัทขายรถนำนะนรัดเรนเจอ แรงแล้วลดหลายทุกคนเลิ่อเรียกเลิ่อนง่ายเลิ่อนง่ายเลิ่อนง่ายพาเข้าหลวงพระบางร้านอาหารเป็นร้านอาหารอาหารอาหารหลวงพระบางเบื้องนั้นมีบริษัทขายรถนหม พาย่งรถแขียทางคนเป็นบรรยากาศในแมแเนาะและแนพ <imagine. S 1> านุนบรรยากาศแนดเป็นรเบื้องน่จะเป็นวัดขุนตานะฝากฝากทางเบื้องนั้น น,นี่ตึกมม่ยังขจ้ากุฎใส่ซื้อจุดนี้มีบอนนั่งท่ารถเมย์นทุกคนนี่จุดนั่งท่ารถเมย์ จุดทางหน้านี่มีนะปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันตัวนี้แม่นน้ำมันเชื่อไฟฝองเหยียดโอวหรือฝองนั้นเนาะตัวนี้มัน,มนเท็กนบาร์ออนเด้คนตะแลงมาแล้วเขาจะเปิดดูกันจี่นี่มีปั๊ม,น,มน้ำมันเนาะตัวนี้เปนน้ำมันเหยียดโอ้น้ำมันเนี่ยเข้าไปในนี่เป็นห้อมอย่างเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบ่งโอ้โหพอ,อเ,เข้าเลยทุกคนไปทางหน้าเลยอย่าไม่หยิบหยิบตองน้ำมันราคาน้ำมันกุนีเอสดังสองพันเจ็ดร้อยก็ส่วนซาวพันสามร้อยเก้าสิบจีบนะ แต่ก่อนเป็นห้างซินดาดคนนึหกสิบแปดพันกีบต่อหนึ่งคนแต่ตอนนี้ปิดกิจการไปแล้วน่าจะไปอกต่อบลได้ว่หรือจย่างไรนะปิดกิจการลงไปแล้วอันนี้บ้านคุณตา,ท,าท่องห้อมสองคนนึเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทุกคนห้อมสองนะป็นทางดีเข้าไปแล้วี่เดี๋ยวเข้าไปกี้ออนะอเอาเข้าไป,ไป,ไปมัน ข้อมสี่ว่ะทุกคนเมื่อกี้เนาะนีะ่อันนี้เรเาเข้ามาโอ้ประมาณนี้ทุกคนเป็นทางดีเลยโอ้เงินหลังเป็นเป็นห้างเนาะเป็นงานห้างเป็นตึกห้างมีงานมีเนาง มีเพลิงน,นี่ส่เงเวนีส่งไม้เนาะเฮือนอยู่เทียวนี่โอ้นี่เป็นส่งงามเลยส่งเฮือนไม้โอ้หมาเป็นตายานย <c oughs> โอ้ปลูกตัวนี่นนงามเลยนี่ทุกคนเขาเข้ามาเขาก็บ,บ่เคยเข้ามาดิเข้ามาครั้งนี้กับท่านผู้ชมนี่แหละ ครัง้งแรกโอ้บึงต้นพะวทุกคนเห็นต้นพะวนะบรรยากาศสุดยอดเลยโอ้ตัวหมาหลายทุกคนเข้ามาหอมนี่คิดย่านมาเลยนี่เหยาะไปทุกคนเพรานี่ก็นเหยาะไปทางนี้เนาะเกี้ยวไปทางนั้นจะโอไปทางนี้ทุกคน ບາດນັ້ນເຂົາເຈົ້າຢູ່ຊິເຫັນນີ້ມີຕົ້ນກວຍຕົ້ນຍັກນ້ຳເນາกําแพງເນສດສນ ทอดใส่ถนนสุพรนณวงศ์คือเกเกี่ยวออกมานี่ ร้านอาหารไป้ายไทยสดหนองคายสอดใส่ถนนสุพรรณบุรีที่เกิร์ตนะทุกคนอ๋อสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนายบาย